ปาดไก่ก็แซวๆ เข้าคอกเด้อบาด
สบายดีจ้าพี่น้องป้องปาย สิมาลิปซิงค์เพลงใหม่ของเรานั่นเองค่ะ สิใส่สองชุดก็พอพี่น้อง ใส่สองชุดก็พอเนาะ ไก่กับพ่อไก่ คือจะพลิกนึกเนาะ
ใช้โทรศัพท์เครื่องนั้นเด้
จักแล้ว อยู่ทงอยู่ไทยพุ้นแล้ววะ แบตก็บ่มีบาดนี่ ลืมสากแบตไว้ ปะ เฮาสิไปลิปซิงค์อยู่ไส คือค่ำแล้ว
จัก ยังบ่ได้มอง
อันนั้น
ไปเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาดู ไปส่งเพลงเขามาพี้นะ งัวก็จะเข้าคอกบาดนี้พี่น้อง เปิดในใส่ บ่ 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 ที่ฟังฮู้เรื่องติ เดี๋ยวหามุมของกล้องก่อน เพลงสวนมัน ปัจจุบันมีสวนมัน ทางว่าแล้วก็ไปสวนมัน
ขี่รถไปสวนมันพุ้น ป้าอยู่นี่ละใกล้ก็ได้
เปิดลำโพงนะครับ มีฟืนมีไฟอยู่บ่ เพลงหยังก็
เพลงอะไร เปิดอะไร บัตรบลูทูธนี่ซะ เฮาบ่อยาก เฮาอยากเปิดบ่
จังหวะ เดี๋ยวเบิ่งซะก่อน ใช่
บลูทูธ
กดมาตัว M นี่มั้ง
ไปบ่น้อ ไปนำน้องบ่น้อ หากใผอยากไปนำน้อง ฮีบมาเลย สิพาไปเสียบนำน้อง ไปบ่น้อสาว น้องนี่อยากหลาย อยากได้คนมาเสียบซอย อากาศดีดี วันนี้มันพอเสียบแล้ว
บ่ใหม่บ่ แล้วสิพา
ลืมเนื้อ ค่ำจะได้แห้งค่ำ ไปบ่น้อ ไปนำน้องบ่น้อ หากใครอยากไป นำน้องหีบมาเลยสา สิพา ไปเสียบนำน้องไปบ่น้อสาวไว้ น้องนี่อยากหลาย อยากได้คนมาเสียบซอง อากาศดี ดี วันนี้มันพอเสียบแล้ว ถอนพันเฮ็ดแล้วไปห้องคงงามแท้นา ลมพัดดี แบบนี้มันสมควรมา ถ้าผู้อาสา มาเสียบซอยน้องเด้อสา เสียบเศร้าเสียบแลง เสียบไปสองคนเลื่อยเลื่อย คันว่ามันเมื่อยสองเฮาก็พักเอา แฮ แล้วมาเสียบต่อ จนฮอดค่อยคำยามแลง คือสิมีแฮงแท้นอถ้าเวียกเอาแล้ว พอก่อนนอน มื้อนี้เอาซ้ำนี้ซา น้องเมื่อยแล้วนะ วันหน้าจังมาเสียบมา ถ้าอีมันได้แล้วสิปันให้ดอกเด้อยอดสา เจ้า หักหลาย มื้อหน้า มาอีกแน่เด้อ เสียบเศร้าเสียบแลง เสียบไปสองคนเลื่อยเลื่อย คันว่ามันเมื่อย สองเฮาก็พักเอา แฮ แล้วมาเสียบต่อ จนฮอดค่อยคำยามแลง คือสิมีแฮงแท้นอถ้าเวียกเฮาแล้ว พอก่อนน้อ มื้อนี้เอาส่ำนี้ซา
มา
น้องเมื่อยแล้วนะ วันหน้าจังมาเสียบใหม่ ขายมันได้แล้ว สิปันให้ดอกเด้อยอดสาย เจ้าเฮ็ดคักหลาย มื้อหน้ามาอีกแน่เด้อ เขาจะ ไปว่าอีกนะ ก็จะมาถ่ายอยู่สวนมันค่ะจ้ะ วันนี้มาถ่ายลิปสิ่งต่อพี่น้องสองวันนี้แหละ วันนี้ก็มันค่ำโพด มืดโพด
อืม
ไป บ่น้อ ไป นำน้องบ่น้อ หากใคร อยากไป นำน้องหีบมาเลยสาย สิพา ไปเสียบไปน้ำน้องไปบ่น้อสามวัย น้องอยากหลาย อยากได้คนมาเสียบซอย อากาศดีดี วันนี้มันพอเสียบแล้ว ถอนพันเฮ็ดแนว ใบพร้อมคงงามแท้นา ไป บ่น้อ ไป นำน้องบ่น้อ หากใครอยากไป นำน้องหีบมาเลยสาย สิพา ไปเสียบ ໄປນຳນ້ອງໄປບໍ່ນໍສາວ ນ້ອງນີ້ຢາກຫຼາຍ ຢາກໄດ້ຄົນມາສຽບຊອຍ ອາກາດດີ ວັນນີ້ມັນພໍສຽບແລ້ວ ຜ່ອນຜັນເຮັດແນວ ໃບຫອມກໍງາມແທ້ນາ ລົມພັດວີວີ ແບບນີ້ຈັ່ງສົມຄວນມາ ຫາຜູ້ອາສາ ມາສຽບຊ່ອຍນ້ອງເດີສາ ສຽບເຊົ້າສຽບແລງ ສຽບໄປສອງຄົນເລື້ອຍໆ ຄັນວ່າມັນເມື່ອຍ ສອງເຮົາກໍພັກເອົາແຮງ ແລ້ວມາສຽບຕໍ່ ຈົນຮອດຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງ ຄືຊິມີແຮງແທ້ນໍ ຖ້າວຽກເຮົາແລ້ວ ພໍກ່ອນນ້ອງ ມື້ນີ້ເອົາສ່ຳນີ້ສາ ນ້ອງເມື່ອຍແລ້ວນາ ວັນໜ້າຈັ່ງມາສຽບໃໝ່ ຂາຍມັນໄດ້ແລ້ວ ຊິປັນໃຫ້ດອກເດີຍອດສາ ເຈົ້າເຮັດຄັກຫຼາຍ ມື້ໜ້າມາອີກເດີ.
ເອົາໄມ້ບາດ ເອົາໄມ້ ເຈົ້າ ຄັນໄມ້ແລ້ວໄປຢູ່ຫວ່າງນັ້ນບາດນີ້ ໃຫ້ມັນກວມຢູ່ກາງເອົາ ເພາະວ່າມັນຕາເວັນມັນຊິຕົກ.
ບໍ່ເຫັນຊ້ຳເນາະ ເອົາໄມ້ມາ.
ໃຫ້ມັນຄຶ້ມແດ່ລະ ຢູ່ຫວ່າງນັ້ນ ມັນຊິຫຼຽວເຫັນໃນພຸ້ນ ມັນຈະຊິງາມຢູ່.
ມັນເຫຼື້ອມຕາຂ້ອຍໂລດ ເຮັດສີຂາວ.
ເອົາ ເພງມາປູກມັນ ບັດສວນມັນ ພັດເອົານ້ຳເຂົ້າມັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລັກມາພໍດີເພິ່ນເອົານ້ຳເຂົ້າ <laughs> ມາວານນີ້ຄ່ຳໂພດ ພາບມັນບໍ່ໄດ້. ເອົາເຂົ້າເທື່ອໜຶ່ງນີ້ກຸ້ມຫຼາຍເດືອນເຕີບນີ້ເນາະ.
ບໍ່ ປິ່ນໜ້າໄວ້ພຸ້ນ ປິ່ນຫຼັງມາສວນມັນ.
ນັ້ນແຫຼະຈັ່ງຊິງາມເຮົາອະ.
ປະມານນີ້ແຫຼະ.
ຕົວນັ້ນນະ ຂ້ອຍຢືນບັງຮອດບໍ່ເຫັນ.
ສວນມັນຈັ່ງຊິໃຫຍ່ເນາະ. ໂອເຄ ສະມຸມນີ້ແຫຼະ.
ອີຫຍັງ อันนี้เฮาสิมาร้องเพลง พัดมีแต่น้ำพี่น้องค่ะ สวนมันเขาเจ้า ว้าย ว้าย พี่น้อง สาวสุปราณีมาถ่ายอยู่สวนมันเขาเจ้า วันนี้มาถ่ายลิปซิงค์ต่อพี่น้อง 2 วันนี้แหละ วานนี้ก็มันค่ำโพด มืดโพด วันนี้มาถ่ายต่ออีกพี่น้องค่ะ มันยังไม่พอเลย
ใจหลายๆ เด้อสวนมัน
ขอบใจหลายๆ เด้อสวนมันเด้อค่ะ นี่มาแล้วพี่น้อง มาฮอดเถียงเรียบร้อยแล้ว ก็จะเตรียมตัดต่อพี่น้องจ้า บัดนี้ได้สิฝากพี่น้องเข้าไปเบิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องสาวหล้าแหน่เด้อพี่น้อง สวนอ้ายมาเสียบ เสียบมันพี่น้องค่ะ <coughs> เราก็มาทำการตัดต่ออยู่ทุ่งนา ถ่าย MV เพลงอยู่ทุ่งนาของเรานะจ๊ะ แล้วก็เมื่อกี้นี่ไปสวนมันเขาเจ้ามาพี่น้อง เพราะว่าสวนมันเฮามันแก่แล้ว เพราะว่ามันบ่ถืกยามมันปานใด ทางนี้พอดีงาม โอเคเด้อค่ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องสาวหล้าแหน่เด้อ เป็นกำลังแรงใจให้น้องสาวหล้าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องเข้ามาดูที่ช่องสุปราณี Official เด้อจ้า ผลงานเพลง ติดตามไปทางนั้นค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เบื้องหลังของสาวสุปราณี จบลงส่ำนี้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะจ๊ะ มีสุขภาพแข็งแรงจ้าพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย